ก็มาต่อกันเลยนะครับ หนุ่มยังไม่กลับนะ สิพาเบิ่งน้ำตก น้ำตกอยู่ห้างก็มีนะพี่น้อง บ่ว่ามีในธรรมชาติอยู่ในห้างก็มีคือกันน้ำตกนี่ อยู่ห้างก็มีนะพี่น้อง น้ำตก อยู่ห้างเดอะมอลล์เนาะครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง บรรยากาศก็สวยงามคือกันเลย แต่ธรรมชาติสิสวยกว่าเนาะ นี่ ผู้คนก็ยังบ่ทันหลายเนาะพี่น้อง เพราะว่า มันบ่แม่นวันพักผ่อนเนาะมื้อนี้เนาะมันเป็นวันธรรมดา วันเขาทำงานก็เลยบ่บ่ทันเห็น คนหลาย ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่ห้างแตกเลยครับ แต่ว่าเขามีบางส่วนเขาปิดปรับปรุงอยู่ครับ น้ำตกอยู่ห้างเด้นี่พี่น้อง บ่ด้อยกว่าธรรมชาติได้แหละก็ ก็งามคือกันเนาะ ปลาความโตมันใหญ่เนาะ หนุ่มอยู่ชั้น ชั้นสองเลยนี่ครับ ยังเห็นปลาความมันใหญ่นะครับ มื้อนี้ผู้คนบ่หลายเนาะ ผู้คนยังบ่ทันหลายเนาะพี่น้อง ภาพบรรยากาศก็ ดี โอเคเลยนะครับ บรรยากาศนี่ดีเลย ก็ฝากติดตามช่องของหนุ่มเนี่ยนะครับ หนุ่ม นาดู คนทำงานสร้างเงินครับ ฝากช่องนะครับ สวยงามอีหลีเด้อพี่น้อง ธรรมศาสตร์ที่คนเราสร้างมาเนาะนี่ สร้างขึ้นมาได้ธรรมศาสตร์ที่คนเราสร้างขึ้นมาได้ตัวนี้ อยู่ในห้างก็มีน้ำตกเด้อ หนุ่มก็บ่เคยมาเดินห้าง อยู่นี่จักเทื่อเลยครับ เดอะมอลล์ต้นนี้จักเทื่อเลย กำลังมาเป็น มาครั้งแรกนี่แหละ กำลังมาเดินครั้งแรกนี่ครับ ปลานี่มันใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องเด้อ ใหญ่ จักมันชื่อหยังฮิโรกุบ่ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหนุ่มสิลงลงลงไปข้างล่างอีกครับ มาถึงข้างล่างแล้วเนาะ สภาพบรรยากาศก็โอ้ โอ้ เต่ายักษ์สามตัว สวยงามนี่นะครับพี่น้อง ก็สิ จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะครับพี่น้องเนาะฝากติดตามหนุ่มด้วยครับ